นี่ป๊าป๊าไม่ชอบ ป๊าป๊าไม่ชอบเกณฑ์ที่เป็นแบบนี้ หยุดร้องก่อน เออ หยุดร้องก่อน ถ้าหยุดร้องแล้วมาคุยกัน หยุดร้องแล้วมาคุยกัน สวัสดีครับทุกคนเบบี้เกนสวัสดีครับ สวัสดีครับแม่แอน
แม่แอนสวัสดีค่ะ
เช้านี้นะคะ ก็อันนี้เนี่ยสภาพนี่คือน้องเกณเนี่ยเล่นอยู่เนาะ แต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเดี๋ยวจะให้ย้อนไปเหตุการณ์นะคะ
ใช่
ก็คือเช้าตื่นมาเนี่ย อารมณ์ไม่ดีอะไรไม่รู้ แล้วก็เริ่มอาละวาดเลยนะครับ
ใช่แล้ว
ก็เป็นวัยของเด็กเนาะที่กำลังจะเปลี่ยนแปลง
ใช่เริ่มแบบมีความคิดเริ่มมีความเป็นตัวของตัวเอง
อืม เขาเรียกว่าภาษาอังกฤษเขาเรียก Terrible Two เนาะ
ใช่ค่ะ
สามารถเกิดได้ตั้งแต่แบบขวบ
วัยขวบกว่าจนถึงสองขวบ
เมื่อเขาแบบเริ่มใช้ร่างกายได้ดีอะไรอย่างเงี้ย <laughs> นะ เมื่อกี้ไม่ได้อารมณ์อย่างนี้นะคะ
ใช
เมื่อกี้นี่คืออาละวาดใส่พ่ออินกับแม่แอนนะคะ
่
เต็มที่เลย เราจะมีคลิปให้ย้อนดูประมาณสัก สิบกว่า น่าจะสิบนาทีได้เนาะนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูยาวๆเลยว่าเด็กที่อาละวาดแล้วเป็นไงนะ แต่ว่าก่อนหน้าที่จะให้ดูนะคะ คือเราก็จะบอกว่า ถ้าเราไม่เริ่มไม่เริ่มสอนเขาว่าเราไม่ชอบพฤติกรรมแบบนี้ เขาจะทำแบบนี้เรื่อยๆ
ใช่ ถูกต้องคือไม่ได้อะไรก็จะ
แล้วเขาจะรู้วิธีการ
เอาชนะ
เอาชนะผู้ใหญ่ด้วยนะครับ เหมือนเด็กที่แบบไม่ได้ของเล่นแล้วลงไปดิ้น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 กับพื้น
ถูกต้องคือจะบอกว่าหลายคนดูเดี๋ยวจะดูตัวอย่างคลิปอาจจะแบบคิดว่าเฮ้ยพ่ออินแม่แอนทำไมโหดร้ายกับเด็กอย่างนี้ที่แบบปล่อยให้ร้องไม่หยุดแต่จริงๆคือ
อืม อืมคือเด็กที่รู้จักการเอาชนะผู้ใหญ่โดยวิธีที่ไม่ถูกต้องเนี่ย ถ้าปล่อยในระยะยาวเนี่ยอาจจะเป็นไม่เป็นผลดีกับกับตัวเด็กเองตัว เอ่อ พ่อแม่เองเหมือนกันนะครับ
ใช่
สิ่งที่เราทำนะครับ คือเราก็จะบอกเลยว่าป๊าป๊ามาม่าไม่ชอบแบบนี้
อืม
นะครับ แล้วก็ถ้าหนูเงียบนะครับ เมื่อไหร่หนูคุมสติอารมณ์ได้เมื่อไหร่หนูก็มาหาป๊าป๊ามาม่า
อืม
นะ ก็เท่านี้เองเพื่อเด็กจะได้เรียนรู้ว่าวิธีการที่เรียกร้องอะไรต่างๆก็พูดดีๆ ไม่ต้องมาอาละวาดเนาะ
ใช่ค่ะ
นะครับ แต่เช้าจะได้ไม่ต้องเหนื่อยกันจริงไหมลูก
เหนื่อยไหม
อ่ะ เดี๋ยวไปรับชมคลิปกันนะ จุดร้องไห้แล้วไม่ให้ป๊าป๊าโอโอนะ ถ้าหนูอาละวาดป๊าป๊าจะไม่ชอบแบบนี้ป๊าป๊าจะไม่สนใจ ถ้าหนู อารมณ์ดีแล้วหนูเข้ามาป๊าป๊าจะโอโอนะ ไม่เอาเราไม่เอาชนะกันด้วยแบบนี้ หนูแค่บอกว่าป๊าป๊าอุ้มป๊าป๊าก็อุ้มแล้วไม่ใช่ว่ามาแล้วก็มาอาละวาดใส่ป๊า ป๊าป๊าไม่ตามใจแบบนี้ ป๊าป๊าเป็นพ่อหนู ป๊าป๊าไม่ได้เป็นขี้ข้านะ มาดีๆเออมาพูดกับป๊าป๊าดีๆไม่ใช่มาก็อาละวาดถ้าอาละวาดอยู่ตรงนั้นแหละไม่ต้องมา อืมป๊าป๊ามีเวลาทั้งวันแหละวันเนี้ย ถ้าหยุดร้องแล้วเดินมา หยุดร้องแล้วเดินมาป๊าป๊าจะเช็ดเช็ดมูกให้ ทำแบบนี้ป๊าป๊าไม่ชอบ ป๊าป๊าไม่ชอบเกณฑ์ที่เป็นแบบนี้หยุดร้องก่อน เออหยุดร้องก่อน ถ้าหยุดร้องแล้วมาคุยกัน หยุดร้องแล้วมาคุยกัน เงียบก่อนเงียบ อาละวาดแบบนี้ป๊าไม่สนใจป๊าไม่ชอบ อยู่นิ่งๆก่อนแล้วป๊าเช็ดน้ำตาให้ เหนื่อยยังลูก ป๊าเหนื่อยแล้ว ป๊าเหนื่อยแล้วเหมือนกันนะ อืม อืม ก่อนอ่ะมาโอโออ่ะ แล้วอยู่ยังเกรี้ยวกราดอย่างนี้ป๊าไม่คุย ไม่ เงียบเงียบแล้วป๊าอุ้มเลย เงียบแล้วป๊าป๊าอุ้มเลย ป๊ามีเวลาทั้งวันอ่ะเราจะเหนื่อยแค่ไหน ไม่ใช่แบบนี้ ไม่ใช่แบบนี้ แบบนี้ไม่ได้ ป๊าป๊าไม่ชอบ หนูเงียบนะ แล้วเราคุยกันดีๆ ไม่ได้อาละวาด ถ้าหนูยังอาละวาดอยู่ป๊าจะไม่สนใจ เออ เออ เงียบก่อน กรีดกรีดแบบนี้ไม่เอากรีดกรีดแบบนี้ไม่เอากรีดกรีดแบบนี้ไม่เอา มาดีๆก็ได้ โมโหอย่างนี้ก็ไม่เอา เออ ควบคุมอารมณ์ก่อน อืม คุยกันดีๆนะ ช่วงนี้นี่ดื้อมาก จะเอาอะไรกรีดกรีดอย่างเดียว พอก่อน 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 ที่ทำแบบนี้เพราะป๊าป๊าต้องการสอนหนู ไม่ใช่แบบนี้ ป๊าไม่ชอบเด็กแบบนี้ ป๊าไม่ชอบที่เกณฑ์เป็นแบบนี้ เกณฑ์เป็นเด็กน่ารักได้นะ เออ เออ เงียบก่อน เงียบแล้วป๊าป๊าก็จะอุ้มนะ เออ มาเช็ดน้ำมูกกันนะ มา อาละวาดป๊าไม่สนใจนะ เงียบก่อน เงียบ ดูสิ มีปืนไหม ใช้ปืนเปล่า นี่ปืนของเฮียกายเหรอ ไม่เอาแบบนี้ ไม่เอา ป๊าป๊าไม่ชอบ ป๊าป๊าไม่ชอบแบบนี้ คุยกันดีๆ ป๊ารักหนูนะ แต่ว่าหนูต้องควบคุมอารมณ์ให้ดี ถ้าหนูเติบโตไปแบบนี้ไม่เอา หนูต้องเป็นคนที่ดีลูก นะ เออ เงียบก่อน เงียบแล้วได้ทุกอย่าง ไม่ใช่มาโมโหแบบนี้ หนูอยากให้ป๊ารักหนูต้องนิ่งๆ อ่า โอเคนะ ดู ดูได้ไหม ดูตัวเองสิ อืม เออ เงียบๆก่อนแป๊บเดียว เงียบป๊าก็จะไปแล้ว ถ้าหนูร้องใหม่นะ ไม่เอา เริ่มใหม่ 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 หยุดเงียบๆแล้วก็ป๊าป๊าก็พาไป ไม่ไม่ มา วันนี้เรามาสั่งสอนกันทั้งวันก็ได้ ป๊ามีเวลา เมื่อกี้หนูก็เงียบแล้ว ป๊าป๊าก็อุ้มแล้ว แต่ถ้าหนูจะจบ หนูจะเอาชนะนะ ป๊าก็จะไม่ ไม่อย่างเงี้ย เราก็จะไปอย่างเงี้ยทั้งวัน เราก็จะเหนื่อยอย่างงี้กันทั้งวัน แล้วเราก็จะไม่ ไม่มีใครไปไหนได้ด้วย เงียบก่อน เงียบแล้วอุ้ม เงียบแล้วอุ้มลูก ป๊าเหนื่อยแล้ว อืม อ่ะ อุ้มนะ อ่ะ ไป ถ้าเงียบแล้วก็อุ้มไป ลงไปหามาม่ากัน ไป แค่นี้เองเนาะ เก่งจังเลย นะ ไม่ต้องร้องไห้นะ ทำอะไรก็ให้ดีๆนะ เออ แค่นี้เองเห็นไหม วิธีที่ให้คนอื่นเขาอุ้มเนี่ย ก็เงียบๆ แค่นี้เอง บอกป๊าป๊าอุ้ม ป๊าป๊าไม่ได้เป็น เป็นคนใช้หนูนะลูก ใจไหม อ่ะ ไปหามาม่ากัน อืม แค่นี้เองเก่งจังเลย มาม่า เก่งจังเลย เออ ไม่ร้องไห้แล้ว น้ำลูกกินน้ำ เออ วันหลังไม่แบบนี้นะครับ รู้ไหม เก่งจังเลย อืม อืม อ่ะเป็นไงชมคลิปกันแล้วน้องก็เห็นว่าฤทธิ์เดชของแต่ละคนเนี่ยก็ไม่ธรรมดาอย่างน้องเกณฑ์นี่โอ้โหหนักอยู่นะกรีดกรีดแล้วมีแบบงอน
ใช่ค่ะ อืม
งอนแล้วก็แบบ
และนี่ งอนแล้วแบบอาพาปาพูดให้จบก่อน
เออ แล้วก็แบบไปกระโดดกระโดดอ่ะนึกออกป่ะเหมือนโกรธฉันโกรธอะไรเงี้ยแต่ว่าสิ่งที่พ่ออินทำก็คือพ่ออินไม่
ใช่ค่ะ
respond เขาไม่ไม่ไม่ตอบสนองเขาเพื่อให้เขารู้ว่าไม่ให้เขาทำแบบนี้นะคะเราจะคุยกันเราป๊าป๊าจะอุ้มก็ต่อเมื่อหนูสงบแล้ว
อืม
อืม
นะแล้วเนี่ยก็คือหลังจากที่เขาเนี่ย
เนาะแล้วนี่ก็ไม่มีอะไรละ
สิบ นาทีเองนะ
อ่า
ก็เป็นเด็กดีคนเดิม
เป็นเด็กดีเหมือนเดิมเนาะ
ใช่ไหม
ในระยะสั้นอาจจะดูเหนื่อยแต่ว่าในระยะยาวจะดีต่อเด็กนะครับก็คุณพ่อคุณแม่ที่ดูอยู่หรือใครที่ดูอยู่นะครับก็ลองไปปรับใช้ดูเนาะแต่ละคนแต่ละบ้านก็คงมีฤทธิ์เดชต่างกันไป
คือย้ำว่าต้องใจแข็งนิดนึงอ่ะคือบางทีเมื่อกี้แม่แอนก็รู้สึกแบบแป้วๆนะ
อืม
แต่พ่ออินก็บอกว่าเฮ้ยต้องต้องออกไปก่อนคนนึงอะไรประมาณเนี้ย
อืม เออต้องต้องให้แบบสงบอะนะอ่ะนะครับวันนี้ลาไปแล้วครับบ๊ายบายเบบี้เกนบ๊ายบายสิบ๊ายบายเหมือนเด็กคนละคน
ใช่ค่ะ โอ้ย
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของเรา
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะเพื่อรับชมคลิปต่อๆไปของเราด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบา ย
บ๊ายบาย